สบายดีพ่อพี่น้องวันนี้มาเฮ็ดยำให้บ่าวแฟนสาวนุกเป็นโทรสั่งเด้อพี่น้องมาเบิ่งกันเลย อันนี้คือมะเขือสาวนอมปั้นเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าเอาเอาเอาเพชรในหน่อยนึงเพิ่นว่า จังแซ่บสนุกว่า อันนี้ก็คือเครื่องผสมสาวนอมเด้อพี่น้องมีหอยมีกุ้งมีหมึก สาวนอมก็สิแต่งน้ำแกงไว้ เครื่องผสมอันนี้ น้ำตาลนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง สองช้อน ใส่น้ำปลาร้า ปลาร้าเข้มข้นค่ะเลย ปลาร้ายำ เรียบร้อยจ้า คนเลยพี่น้อง เรียบร้อย ใส่ปลาหมึกด้วยจ้า ใส่ปลาหมึก มีกุ้งด้วยจ้า แล้วก็ใส่ย่อเพิ่นสั่งซาวพันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้อง ซาวพันกับแปดสิบบาทเด้อ เรียบร้อย เกลือกระต่าย พักเอาเด้อพี่น้องเพราะมัน บ่เป็นอาหารจะได้ขายดีกระกระดอนะพี่น้อง สงกรานต์ก็นี่จะได้ขายดีอยู่พี่น้อง ใส่สาลี ตัดหอม คนเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อืม เบิ่งกันเด้อจ้ะพี่น้องพี่น้อง แซ่บบ่ สนอมยำให้น้องเมฆเป็นผู้เจ้ากองให้วันนี้สนอมก็เสียใส่ถุงเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องเพิ่นว่าบ่เผ็ดปานใด ยำอีกชุดหนึ่งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลูกค้าสองคนมีพ่อเพนสาวนกแล้วก็ สาวอุ้ยมาท่าเรือนี่แหละ บ้านไก่ก็ไม่ได้ซุก ให้จ้าพ่อแม่พี่น้อง นำเอาเครื่องมาใส่ เฮ้ยอันซีอันนี้ซีใช่นี่ บัดนี้ก็แล้วแล้วพี่น้องไปส่งลูกค้าก่อนบัดนี้ พี่น้องบัดนี้ก็แล้วแล้ว ยำสาวนอมจะไปส่งลูกค้าจ้าสาวน้องเบสบายดีแน่เพิ่นเป็นผู้จับกล้องให้ <laughs> เพิ่นเป็นผู้จับกล้องให้สาวนอมบัดนี้จะไปส่งลูกค้าเด้อพี่น้อง แล้วแล้วจ้า ส่งลูกค้าสองคนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องร้านก็คือเห็นนี่ละ ไปก่อนจ้าวันนี้ ยำก็ได้ละสองพอแพ้มาเวเอากินก็เลยไปถ่ายซะ ผู้สาวมาย้อมสีผมน้ำฮานสาวนอมพี่น้องตอนซ่าตอนย้อมสาวนอมไปถ่ายเบิ่งแน่กินมือ มันซอด <laughs> ถุงมือ ใส่ถุงยางเอา ค่ำแล้วห้ายามก็สิมืดๆเลยเด้อจ้าพี่น้อง สาวนักเรียนตำตรอ <laughs> เพิ่นย้อมสีเขียวแก่ สาวนักเรียนตำตรอ อบให้เพิ่นอยู่จ้ะพี่น้อง
งานก่อน
มาขอหยัง ขอเป็นหยัง
อยากยกไฟเอา
เอ้า
ครับเอาไป
น้องเมย์มาขอน้ำเสื่อมมาซะ อืม ยำมันก็บ่พอได้ค่ะบ่ได้จ้ะพี่น้องมานี่ หาก็ได้ขายยำประมาณสองสองสามร้อยอย่างนี้แหละ แปดสิบเก้าสิบพัน สาวน้องกำลังสิ ต่อไพ่มาเสียบหาน อ่าผู้สาวเล่น ติ๊กต็อก ละ ดิดละติละ ยังบอกมันก็จากนาทีละ ยังห้านาที นั่นก็ดี สบายดีพี่น้องแน่
สบายดีพี่น้อง
อันนั้นดีกว่าลูกค้าเออเห็นนั่นแล้ว
ยังอีกจังนาทีก่อน
ยังห้านาที น่าก็เบิดละน่าก็ติ๊กต็อกมา ว่าฮ้อนอย่างพี่น้อง <laughs> มือ ขอโทษขออภัยหลายเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องที่สาวนอมบ่ได้กัน อันสู้เฮ็ดคลิปก็คือเห็นนั่นแหละพี่น้องเลย จากใต้จากเหนือจากหน้าจากหลังสาวนอมนะ สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้องโอ้ยโห เมื่อย มาทงไห้ทงนาพี่น้องมาคุจิล่อขอจุจี้พี่น้องเลย ไม่ได้จับให้พี่น้องเบิ่งพอมือมีมือจับ ขากล้องก็ไม่ได้เอามาพี่น้อง ให้พี่น้องเบิ่งเลยจ้า ได้น้อยบอกคือได้หลาย เมื่อยพี่น้องตั้งทรงขึ้น เจ้าน้องก็ เมื่อยเมื่อย อันนี้ก็คือจิโร่ที่สนอมขุด มีจุดจี้น้ำปนจุจิโร่ ได้สำนีแหละพี่น้อง น้องก็จะไปขุดต่อเด้อพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา มากับรถอีหางคู่ใจ สี่ศูนย์สี่หก กบกระแตกอะพี่น้อง โอ้ กระเจ้ามาปล่อยงัวปล่อยควายกระเจ้าทุ่งไร่ทุ่งนา สิฮอดฤดูนะเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอาพุ่นมาใหญ่แล้ว ขวดจิโร่ก็หลายอยู่แต่ว่า มันเลิกพี่น้องมันในสนามคุดไปเลยขวดจิโร่ ตื้นๆอยู่นะ มันแก่นดินแก่น โตกับบ่ใหญ่ไปได้นะโตน้อยๆบ่สิไปขวดจุจี้ มากับหมู่สองคนอยู่พี่น้องหมู่ก็ขุดอยู่ย่างขึ้นมาซื้อเลย เจ้าน้องก็ขุดอยู่พี่น้องตื้นตื่นหักโตน้อย ป้าหน่อไม้ว่าจะพาเดี๋ยวหาหน่อไม้นำ เมื่อย มันร้อน